ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิงห์ไร้พ่าย เชลซีเน้นเต็มสูบบูริกยึดตัวจริงฟัดฟูแล่มซัมเมอร์ซีรีส์ สิงห์บลูของกุนซือมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ผลงานดีอย่างไร้พ่าย แม้ล่าสุดสะดุดเจ๊า การจัดทัพวางมิคาโล มูดริกนำทัพท้าดวลเจ้าสัวน้อยที่ฟอร์มยังแกว่ง แนวรุกไว้ใจแฮร์รี่วิลสันเป็นตัวทีเด็ด ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซัมเมอร์ซีรีส์คืนวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมนี้ ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซัมเมอร์ซีรีส์เชลซีปะทะฟูแล่มเวลา 1:45 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD1 สนามเฟดเอ็กฟิลด์แมริแลนด์ เชลซีกุนซือมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ในรายการอุ่นเครื่องพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์มักใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเกปา อาร์ริซาบาลาก้าที่ได้ลงเล่นต่อเนื่องมา 2 เกมติดต่อกัน คู่เซนเตอร์เกมนี้อาจจะใช้ติอาโก้ ซิลวาที่มีความเก๋าเกมจับคู่กับลีวาย คอลวิลที่มีความสด มีเทฟโวชโลบาหรือบาชีฮัมฟริสเป็นตัวสแตนบาย แบ็กซ้ายเบน ชิลเวลล์อาจจะลงเล่นตัวจริงก่อนมาร์คคูคูเรยาเนื่องจากฟอร์มดูดีกว่า ส่วนทางขวาอาจใช้มาโล กัสโตลงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนริสเจม แดนกลางตัวรับเอ็นโซ เฟร์นานเดซยืนประจำการเล่นร่วมกับคอเนอร์ กัลลาเกอร์ หลังเคยใช้คู่นี้ลงเล่นด้วยกันในเกมที่เอาชนะไบรตัน 4-3 กลางรุกกึ่งหน้าตามคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูหรือคานี่ชุกบูเมกาก็พร้อมลงสนาม ปีกซ้ายคาดว่ามิคาโล มูดริกที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจจะได้ลงสนามต่อเนื่อง ส่วนทางขวาเอียน มัทเซน ปีกดาวรุ่งอาจได้โอกาสลงเล่นหน้าเป้า นิโคลัส แจ็กสันที่ซัดประตูมา 2 เกมติดต่อกันน่าจะรับโอกาสลงล่าตะข่าย ฟูแล่มกุนซือมาโกซินวาเกมนี้จะมาในระบบเก่ง 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูแบรนด์ เลโน่ที่โชว์เซฟกระจุยในเกมล่าสุดถึงแม้จะแพ้ก็ตาม คู่เซนเตอร์ใช้ลุค เดอฟูเกโรผสานงาน อิสซา ดิย็อปแบ็กซ้ายเควิน เอ็มบาบูลงประจำการส่วนทางขวาเตเต้ คู่กองกลางตัวรับแฮริสัน รีสจะจับคู่กับซาซาลูคิชที่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมล่าสุด กลางตัวรุกเกมนี้น่าจะใช้บริการวิลเลี่ยน โดยอาจสลับตำแหน่งเล่นกับปีกขวาอย่างแฮร์รี่วิลสัน ส่วนทางซ้ายบ๊อบบี้ รีดลงกระชากทางริมเส้น มีคาร์ลอส วินิซิอุสรับหน้าที่กองหน้าตัวเป้า รายชื่อผู้เล่นที่คาดเชลซี 4-2-3-1 เกปา อาร์ริซาบาลาก้า ติอาโก้ ซิลวา ลีวาย คอลวิล เบน ชิลเวลล์ มาโล กัสโต เอ็นโซ เฟร์นานเดซ คอเนอร์ กัลลาเกอร์ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู มิคาโล มูดริก เอียน มัทเซน นิโคลัส แจ็กสัน ผู้จัดการทีมเมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ ฟูแล่ม 4-2-3-1 แบรนด์ เลโน่ ลุค เดอฟูเกโร อิสซา ดิย็อป เควิน เอ็มบาบู เตเต้ แฮริสัน รีส ซาซาลูคิช วิลเลียน แฮร์รี่ วิลสัน บ๊อบบี้ รีส คาร์ลอส วินิซิอุส ผู้จัดการทีมมาโกซินวา อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ 30 กรกฎาคม 2566 Official เซาเปาโลคว้าฮาเมส โรดริเกสกองกลางซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว หลังนักเตะยกเลิกสัญญากับโอลิมปิกอสช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 Official โบคาจูเนียร์คว้าเอดินสันคาวนี่กองหน้าจอมเก๋าทีมชาติอุรุกวัยมาเสริมแนวรุกแบบไร้ค่าตัว หลังนักเตะยกเลิกสัญญากับบาเลนเซียสดๆร้อนๆ โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนธันวาคมปี 2024 Official อาตาลันตาคว้าเอลบิยานตูเร่กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติมาลีจากอัลเมเรียโดยราคา 31 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 Official ปอโต้คว้านิโก้กอนซาเลสกองกลางดาวรุ่งชาวสเปนิชจากบาร์เซโลนาด้วยราคา 8.5 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 Official ลีดยูไนเต็ดคว้าคาวดาโลผู้รักษาประตูชาวอังกฤษจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยราคา 400,000 ปอนด์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในการเจรจาช่วงสุดท้ายกับอาตาลันตาสำหรับดีลคว้าตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กขณะที่ตัวนักเตะก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องระหว่างอาตาลันตากับบอร์นมัธเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ล่าสุดอาตาลันตาตกลงขายฮอยลุนให้แมนเต็ดเรียบร้อยที่ราคาราว 70 ล้านยูโรบวก add-on ขณะที่ตัวนักเตะจะหลดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา 5 ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปี ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ด้านนักข่าวดังอีกรายระบุว่าค่าตัวการย้ายทีมครั้งนี้ของฮอยลุนอยู่ที่ 75 ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 10 ล้านยูโร โดยตอนแรกอาตาลันตาตั้งค่าตัวฮอยลุนไว้ที่ 90 ล้านยูโร แต่สุดท้ายปีศาจแดงสามารถปิดดีลแบบแพ็กเกจรวมได้ที่ 85 ล้านยูโร ข่าวจากเดวิดออสติน นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ชาวอังกฤษมีค่าตัวอยู่ที่ราว 40-50 ล้านปอนด์หลังจากที่พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อเร็วๆนี้ ข่าวจากเทเลกราฟ ลิเวอร์พูลทำฮือฮาโดยกำลังเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงหวังขอยืมตัวคลียัน เอ็มบัปเป้ยอดกองหน้าชาวฝรั่งเศสมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลหลังนักเตะปฏิเสธการย้ายไปค้าแข้งในประเทศซาอุดิอาระเบีย ข่าวจากเดลี่มิลเลอร์ เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอสลีย์อูโคชุกบูกองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของแรนที่ราคาราว 27-28 ล้านยูโร โดยมีความเป็นไปได้ที่สิงห์บลูจะปล่อยตัวดาวเตะวัย 19 ปี ให้สตาร์บุกยืมใช้งานในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน พร้อมกันนั้นเชลซีได้ปฏิเสธข้อเสนอจากยูเวนตุสที่ขอยืมตัวโรเมลู ลูกากูกองหน้าร่างยักษ์ชาวเบลเยียม โดยพวกเขาต้องการปล่อยลูกากูแบบขายขาดเท่านั้น ข่าวจากตุ๊ตโต้สปอร์ต ไทเลอร์ อดัมกองกลางชาวอเมริกันของลีดส์ยูไนเต็ดมีค่าฉีกสัญญาแค่ 20 ล้านปอนด์หลังจากที่ยูงทองตกชั้นจากเวทีพรีเมียร์ลีกโดยตอนนี้เจ้าตัวมีข่าวกำลังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมยูไนเต็ดข่าวจากดีแอตเลติก แอสตันวิลล่าตัดสินใจล้มแผนล่าตัวเปโดร กอนซัลเวสปีกดาวเด่นชาวโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนเนื่องจากข้อเสนอ 38.6 ล้านปอนด์ที่พวกเขายื่นไปนั้นยังคงห่างจากที่ต้นสังกัดนักเตะต้องการถึง 30 ล้านปอนด์ข่าวจากเรคคอร์ด มีความเป็นไปได้ที่เอเดนอาซาอดีตสตาร์ทีมชาติเบลเยียมและเชลซีจะตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ยกเลิกสัญญากับเรอัลมาดริดเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาข่าวจากอาร์ต อุสมานเดเบเล่ปีกจรวดชาวฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาต้องการอยู่ค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อไปถึงแม้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยากได้ตัวและพร้อมทุ่มเงินซื้อตามค่าฉีกสัญญา 50 ล้านยูโรก็ตามข่าวจากสปอร์ต อินเตอร์มิลานยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 15 ล้านยูโรให้อูดิเนเซ่พิจารณาเพื่อขอซื้อตัวลาซาซามาซิตกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเซอร์เบียโดยเดี๋ยวนี้งูใหญ่ได้ส่งโจวานี่ฟับเบียนมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวอิตาเลียนให้อูดิเนเซ่เป็นของแถมด้วยแต่มีเงื่อนไขสามารถซื้อกลับได้ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ส่วนเรื่องสัญญานั้นซามาซิตตกลงกับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยข่าวจากฟาบริโซโรมาโน บาเยิร์นมิวนิกยังคงมองดาบิดรายาโกจอมหนึบชาวสเปนิชของเบรนท์ฟอร์ดเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูและการเจรจาระหว่างสองฝ่ายยังคงดำเนินอยู่ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ขณะที่ยานซอมเมอร์ในทวารเลือดสวิตก็จ่อเต็มทีที่จะย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกไปร่วมก๊วนอินเตอร์มิลานข่าวจากฟาบริโซโรมาโน บาเยิร์นมิวนิกมีแนวโน้มที่จะปิดดีลคว้าตัวแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงท็อตแนมฮอสเปอร์ได้สำเร็จถ้าหากการเจรจาในวันจันทร์นี้ระหว่างผู้บริหารเสือใต้กับแดเนียลเลวีประธานไก่แดทองผ่านพ้นไปด้วยดีข่าวจากเดลิเมล สำหรับข้อเสนอรอบใหม่ที่เสือใต้เตรียมยื่นซื้อเคนมีมูลค่าราว 75 ล้านปอนด์ซึ่งพวกเขามองว่าเป็นวงเงินที่สูงมากเมื่อพิจารณาถึงตัวนักเตะที่กำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นช่วงซัมเมอร์ปีหน้าถึงแม้เลวี่ต้องการระดับ 90 ล้านปอนด์ก็ตามข่าวจากเดลิเมล ปารีสแซงต์แชร์กแมงปิดประตูย้ายทีมของมากินยอสเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาวบราซิเลียนโดยพวกเขาได้ปฏิเสธทุกการทาบทามจากอัลนาเซอร์เรียบร้อยข่าวจาก RMC Sport RS โมนาโกบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลีซูเซนเตอร์แบ็กทีมชาติกาหน้าของเซาท์แฮมป์ตันที่ราคา 20 ล้านยูโร โดยการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าข่าวจากดีแอตเลติก อัลฮิลาลเตรียมยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 45 ล้านยูโรให้เซบีย่าพิจารณาเพื่อขอซื้อยูเซฟ เอ็นเนเซรีกองหน้าดาวดังทีมชาติโมร็อกโกมาเสริมแนวรุกข่าวจากอาร์ส หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ